Hi สวัสดีค่ะลูกดวง วันนี้กลับมาเจอเจอกับแม่หมอออมมี่นะคะ ก่อนไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแม่ลูกผูกดวงให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลย วันนี้แม่หมอจะมาในไพ่ Angel สำรับนี้นะคะ อ่ะโอเค วันนี้จะเป็นคลิป Random นะคะ จริงๆแล้วทุกคนก็สามารถดูคลิปนี้ได้หมดเลยกับหัวข้อนี้นะคะ แม่หมอตั้งจิตอธิษฐานแล้วสับไพ่ออกมานะคะว่าเอออยากให้ไพ่ Angel สำรับเนี่ยสื่ออะไรกับลูกดวงของแม่หมอ เออ อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่สองนะที่ที่ทำแบบนี้นะคะ เท่าที่จำได้นะ อ่ะ ตามนี้ค่ะ แล้วปรากฏออกมาไพ่เป็นในรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะมาเล่าเรื่องผ่านไพ่ Angel สำรับนี้ทีละใบนะคะ อ่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ คุณอาจจะเคยผ่านเรื่องราวอะไรไม่ดีมามากๆอ่ะ เออ เคยผิดหวัง เคยเสียใจอะไรก็แล้วแต่นะ แต่แม่หมออยากให้ตอนนี้ทุกคนที่ดูคลิปนี้กลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้มากขึ้นนะคะ คือกลับมา save save หัวใจตัวเองอ่ะ เออ อย่าเพิ่งไปแคร์คนนั้นคนนี้ คุณอย่าเพิ่งไปเครียดว่า เฮ้ย รักเก่าจะกลับไหม แล้วไอ้คนใหม่เนี่ยมันจะดีไหม อะไรแบบนี้นะคะ ไพ่อยากจะสื่อบอกแบบนั้นนะคะ ในกรณีที่หนึ่งให้คุณนะรักตัวเอง ดูแลทุกๆเรื่องในตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดอะไรแบบนี้ แล้วสิ่งดีๆอ่ะ ถ้าคุณมี energy แบบนี้ สิ่งดีๆอะค่ะ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณในไม่ช้านะคะ แล้วสอง แม่หมออยากให้ ให้ทุกคนเชื่อมั่น เออ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมา ในเหตุการณ์หลังจากนี้ที่ดูคลิปนี้ไป อยากให้คุณรักตัวเองและหนึ่ง สอง อยากให้ลูกดวงเชื่อมั่นค่ะเออ เชื่อมั่นในทุกๆเรื่องที่คุณทำอยู่นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ได้ค่ะ เออ เรื่อง เรื่องความรักก็ได้ค่ะ เรื่องธุรกิจก็ได้ค่ะ คนที่คุยอยู่ตอนนี้ อะไรแบบนี้ เขาอยากบอกให้คุณเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่น เชื่อมั่นนี่คือแบบเชื่อใจเขาได้ไหม เออ เชื่อนะว่าคุณลงทุนไปแล้วแล้วมันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็โดยรวมเป็น energy โดยรวมแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วสามเนี่ย คุณปล่อยวางเถอะค่ะ หลายๆเรื่องถ้าเกิดว่าทำให้คุณต้องหนักใจอะ ทำให้คุณต้องเครียดอะ เออ อะไรแบบเนี้ย ถ้ามันพูดออกไปแล้วมันไม่มีใครโอเคต่างฝ่ายต่างรู้สึกไม่ชอบในคำพูดกัน ก็ให้เบาเรื่องนั้นออกไป อะไรแบบนี้นะคะ แล้วเวลามันจะมันจะรักษาใจคุณเองอะ นึกออกปะ ถ้าคุณ ถ้าคุณทำทั้งสามสิ่งที่แม่หมอบอกมาได้นะคะ ให้ลืมเรื่องเก่าๆไปซะ อะไรแบบเนี้ย กลับมารักตัวเองค่ะ มีเวลาให้กับตัวเอง เออ ประมาณนี้ แล้ว แล้วสิ่ง อื่นๆใดๆอ่ะ มันจะดึงพลังงานด้านลบให้คุณเร็วๆนี้นะคะ เพราะไพ่สรุปเป็นแบบนี้ค่ะ คุณสิ่งที่คุณรอมา อุ๊ย sorry สิ่งที่ลูกดวงรอมานะคะ เดี๋ยวจะประสบความสำเร็จในเร็วๆนี้ไม่ว่าอะไรนางฟ้าอยากจะบอกว่า เอ้ย เธอรอก่อนนะ เพราะสิ่งที่เธอคิดแล้วลางสังหรณ์ที่เธอรู้สึก อะไรแบบเนี้ยมันกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ใจเย็นๆ อะไรแบบเนี้ย อยากให้ดูแลตัวเองเลยอยู่แบบสวยๆแบบหล่อๆไปเลย แต่งตัวดีๆนะ กินอะไรที่มันดีๆนะ ดูแลสุขภาพคลีนๆอะไรแบบเนี้ยทำให้ดีๆนะ แล้วเชื่อมั่นสิ่งที่คุณทำอยู่ ว่ามันต้องดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วลืม ลืมเรื่องราวเก่าๆไปซะอะไม่ต้อง ไม่ต้องไปนึกถึงอีก นึกออกปะ เป็นแบบนี้นะคะไพ่อยากจะบอกแบบนี้ เพราะว่าในไม่ช้าเนี้ย สิ่งดีๆอะค่ะกำลังเกิด เกิดขึ้นกับตัวลูกดวงแล้วทำนองนี้จ้า โอเค ตามนี้ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดใครคิดว่าตรงอยากอยากมีอะไรอารมณ์ energy แบบนี้บวกๆนะคะ ก็กดรับพลังงานดีๆ กลับไปด้วยสาธุให้ทุกคนเป็นแบบที่ไพ่ Angel บอกเลยเนาะตามนี้ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ